สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว บี ที ซี เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น สิบสองเนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วหุ้นวันละห้าตัวเนาะแต่สำหรับคนที่คนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน บี ที ซี อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นคลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่ไม่แล้วก็ในในในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากมีจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ลิงก์ตรงนี้ให้อ่าลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขอ่าส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็อ่ารบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ B A E W A N G B A N K อ่ะแล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อยหนึ่งออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะเออ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนั้นมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้กันหน่อยเนาะวันนี้ วันนี้วัน พุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเนาะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเดี๋ยวมาวางไอเดียสำหรับทองคำกันหน่อยเนาะเมื่อวานแผนทองคำก็ตามไอเดียที่ให้ไว้ก็คือกรอบเรากรอบการเล่นเราจะเล่นอยู่ในกรอบโซนนี้เนาะแต่สุดท้ายก็ราคาก็มีการไหลลงเราได้กรอบเราได้ช่วงเช้ากันเมื่อวานช่วงแปดประมาณแปดโมงเนาะดีดขึ้นไปให้หนึ่งรอบของ time frame สิบห้านาทีคือขึ้นมาจน สิบห้า นาที overbought หรือที่สำคัญคือมันขึ้นมาจน สามสิบ นาที overbought ชุดนี้เนาะแต่ความเป็นเทรนเนี่ยคือมันเป็น คือเทรนมันแรงมากเมื่อวานเป็นเทรนขาลงนะแล้วก็ high สูงสุดเมื่อวานก็คือตรงนี้แหละประมาณ สี่ หนึ่ง อ่า สี่ ศูนย์หนึ่งเก้า จาก สี่ศูนย์หนึ่งเก้า คือลงมาแบบไม่มีแท่งเขียวที่สามารถยืนได้เลยเมื่อวานเนาะนี่เนี่ยเห็นไหมนี่นี่คือ time frame สิบห้า นาทีนะเนี่ย ยืนยืนแท่งยืนแท่งนี้ไม่ได้เห็นไหมไอเนี่ยก็ยืนแท่งนี้ไม่ได้ไอนี่ก็ยืนแท่งนี้ไม่ได้เนี่ยโอ้โหไหลลงรวดเดียวลงไปจนถึงกี่เหรียญหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญเมื่อคืนเนี่ยแล้วอ่าก็ต้องแก้งานกันเนาะคือจากรอบเช้าเราได้ท่อนนี้มาเนี่ยก็มาโดนเอาท่อนนี้เนาะแล้วก็หลุด stop loss ออกไปหลุดสามเก้าสองเจ็ดยังไงก็ต้องหนีออกไปก่อนนะเพราะว่ามันจะลงไปหาเป้าถัดไปที่ ตามแผนรอบเย็นนี่ตรงนี้เลยลงไปหาเป้าถัดไปที่สามแปดแปดเก้าจนถึงสามแปดเก้าเจ็ดไอโซนนี้แหละเราเล่นย่อ buy แนวทางก็คือ buy จากโซนล่างถ้าแล้วก็มันทำ swing high ท่อนนี้เนาะเนี่ยสามเก้าหนึ่งหนึ่งถ้าเบรกสามเก้าหนึ่งหนึ่งขึ้นไปนั่นแหละถึงมองขึ้นจังหวะมองขึ้นโอ้โหเมื่อคืนก็ได้ได้จังหวะหลายๆรอบนะก็คือมีการ overlap ช็อตนี้ลงมาเนาะแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปไอ้ตรงท่อนข้างบนนี่ไอ้ตรงท่อนข้างบนตรงนี้เนี่ยคือใคร buy มาจากโซนข้างล่างเนี่ยเราก็เล่นจนเลยฮะ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ overbought ไปจนถึง เอช วัน overbought ซึ่งมันก็ขึ้นไปจน เอช วัน overbought ขึ้นไปจนถึงแนวต้านสุดท้ายก็ย่อลงมาช่วงช่วงเมื่อตอนหัวรุ่งเนาะตอนเช้าเลยเปิดมาตีห้าตลาดลงไปแบบโอ้โหดูดิ เนี่ยตีห้าคือตลาดมีการแหย่ไส้ที่สามเก้าหนึ่งห้าแล้วก็ยิงกลับขึ้นมาเออไอตรงไอตรงท่อนนี้เนี่ยใครทันก็น่าจะได้กำไรไปแต่ว่าส่วนใครที่ตื่นสายหน่อยก็เราได้อะไรฮะเราได้ช็อตเด้ง sell เด้ง sell จากโซนแนวต้านที่เป็นแนวหัว พี พี ซ้ายท่อนนี้เนาะมองย่อพักฐานของ time frame สิบห้า นาทีหนึ่งเที่ยวอ่ะพอเราได้เสร็จลงมาจนอะไรลงมาจน oversold คือเกือบเกือบแตะ oversold แหละของ สิบห้า นาทีมีสัญญาณของ hidden อ่ะแล้วก็เราก็ได้ buy ขึ้นมาตรงแถวๆสักสามอ่าเท่าไหร่วะสามเก้าสี่ห้า สามเก้าห้าศูนย์เนาะนี่เมื่อเช้าคือท่อนนี้ นี่ท่อนนี้ของ time frame สิบห้า นาที นี่ท่อนนี้เลยเมื่อเช้าโอ้โหได้เดือดเดือดเลยเมื่อเช้านี้นี่ท่อนนี้เนาะก็คือลงมาจนถึงแนวรับคือ sell sell มาจากโซนบนตรงนี้ก่อนตรงสาม สามเท่าไหร่วะสาม สามเก้าเจ็ดหกไอ้สามเก้าเจ็ดแปดจนถึงสามเก้าแปดสี่ตรงนี้เนาะอ่ะลงมาให้หนึ่งเที่ยวแถวแถวแนวรับโซนล่างที่โซนเนี้ยสามเก้าสี่สอง สามเก้าห้าศูนย์เรามองย่อตรงนี้ buy ขึ้นไปคือ ที พี buy ที พี sell เสร็จแล้วก็ buy จากตรงนี้แหละขึ้นมาตอนนี้คือถ้าไม่หลุดท่อนนี้ลงมานะเรามองขึ้นต่อไปหาสามเก้าแปดห้าเดี๋ยวมาวางไอเดียกันต่อว่าหน้างานตอนนี้เราจะทำยังไงกับมันต่อนะ ไปกันเลยไปดูข่าวกันก่อนข่าววันนี้มีข่าวใหญ่นะช่วงตีหนึ่งไหมตีหนึ่งหรือตีสองนี่แหละ เอ่อเป็นการประชุมเป็นเป็นประประชุมเฟดเนาะของวันนี้เนาะก็มาดูแล้วกันว่าเขาจะลดดอกให้หรือเปล่า เมื่อวันอ่าวันนี้ข่าวสำคัญ ข่าวสำคัญของฝั่งอเมริกาวันนี้สามทุ่มมียอดขายบ้านใหม่เนาะตอนสามทุ่มตัวเลขที่คาดการณ์ออกมาเนี่ยนี่ตรงนี้นะตัวเลขคาดการณ์ก็คือน้อยลงกว่าเดิมจากรอบที่แล้ว แปดแสน เค จะลดยอดขายบ้านใหม่จะลดลงเหลือ เจ็ดแสน เค ซึ่งลดลงเนี่ยทำให้ภาค real sector มันไม่ค่อยโอเคใช่ไหมทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้นะมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปต่อนะสินค้าคงคลังน้ำมันดิบตอนสามทุ่มครึ่ง แล้วก็ไปตอนหลังเที่ยงคืนเลยนี่หลังเที่ยงคืน อ่า หลังเที่ยงคืนเนี่ยแถลงคณะกรรมการนโยบายการเงินของอเมริกาเนาะและเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งคาดการว่าจะลดดอกนะคาดการว่าจะลดดอกนะโดยดอกเนี่ยอยู่ที่จะลดจาก สี่จุดสองห้า ก็จะลดไป ศูนย์จุดสองห้า basis point เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ อ่าแล้วก็จะมีแถลงข่าวแล้วก็ดูข่าวอื่นก็คือจะกลายเป็นว่าลดสองครั้งติดต่อกันนะอ่าลดสองครั้งติดต่อกัน ไปดูอ่ะหลังข่าวข่าวอื่นไม่มีแล้วไปดูข้อมูลในเชิงกราฟราคาหน้างานกันตอนนี้เลยไปดูในภาพใหญ่ก่อน ไปกันเลยไปดูในภาพของ time frame week เลยแล้วกันไปดูในภาพของ time frame week เมื่อวานเนี่ยโอ้โหลงไปจนถึงอะไรฐานเห็นไหมเนี่ยลงไปจนถึงฐานของ เขียวแท่งที่สองที่เป็นเขียวยาวท่อนนี้เนาะเนี่ยลงไปถึงฐานท่อนนี้แล้วก็เกิดสัญญาณของการ rebound กลับขึ้นมา สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คือเอาเอา week เอา week ที่แล้วก่อน week ที่แล้วทั้ง week เนี่ยเล่นไปสามร้อยเจ็ดสิบเหรียญโดยประมาณ สัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วสองวันวันนี้วันที่สามนะเล่นกันไปแล้วประมาณร้อย สองร้อย สองร้อยยี่สิบเหรียญคือลงมาวันละร้อยเหรียญ <laughs> ลงมาวันละร้อยเหรียญสองวันก็สองร้อยเหรียญพอดีเนาะโอ้โห อ่ะ week ก็ยังยังอยู่ในฝั่งของเทรนขาขึ้นนะแต่ถ้า week นี้ปิดต่ำกว่าสามแปดแปดห้าก็นั่นแหละมองว่าจะเกิดการพักฐานของ time frame week ได้ก็จะกลายเป็นจบรอบขาขึ้นทันทีส่วน time frame day เมื่อวานเราก็คุยแล้วไอเดียว่าเฮ้ยมันลงมาจน oversold ซึ่งเมื่อเทียบกับ oversold ก่อนหน้ายังไงก็ยก low ประเด็นคือจะเป็นการเด้งเพื่อเด้งแล้วไม่ผ่าน high แล้วก็ลงหรือจะเป็นการเด้งแล้วก็ยิงไกลๆยาวขึ้นไปทำ new high อันนี้ก็ต้องรอให้ตลาดเฉลยนะ อ่าต้องรอให้ตลาดเฉลยมันอยู่ถ้าเราถ้าแต่ว่าถ้าเห็นจากท่อนท่อน oversold ก่อนหน้าก็คือท่อนนี้ตรงนี้นะกับตรงนี้นะ คือยังมีโอกาสในการย่อพักฐานอีกเนื่องจากว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นรอบ อาร์ เอส ไอ นะมันจะลงมาจนเนี่ยแล้วก็ทำสัญญาณ hidden อย่างท่อนเนี้ยมันจะลงมาจนทำ hidden ประมาณนี้อ่ะแล้วก็เนี่ยกดงัดอย่างเงี้ยทำ hidden อย่างงี้เพื่ออะไรเพื่อไปต่อ new high อ่ะถ้าแบบนั้นนะสวยเหมือนกับท่อนไหนเหมือนกับท่อนตรงนี้ นี่ เหมือนกับท่อนตรงนี้ อ่าเห็นเห็นจากเห็นจากท่อน เอ่ออ่านี่ ก่อนนะเนี่ยก็คือโอ้โหเนี่ยเนี่ยถ้าถ้า time frame day เนี่ยก็ต้องดูตรงนี้เลย ขึ้นไปอ่ะ นี่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นกรอบของการย่อเห็นไหมเนี่ยย่อย่อพักฐานตรงนี้นะ จังหวะที่ขึ้นมาฟืดเห็นไหมฟืดมีการย่อลึกเนี่ยไอ้การย่อลึกตรงนี้แหละมันทำอะไร เมื่อเทียบกับก่อนหน้าของรอบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเนี่ยมันทำ hidden เห็นไหม มันทำ hidden ยิงขึ้นไปขาแรกไม่ผ่าน high นะ แล้วก็ sideway ย่อยก low เนี่ยแล้วก็ปั้งแม่งยิงขึ้นไปไอเนี่ยพอเบรกชุดนี้ขึ้นไปคือแม่งขึ้นยาวเลย กลายเป็นว่าไอ้ต้นของรอบ hidden bull ชุดนี้มันคือ อาร์ เอส ไอ O เหมือนกับจะจิ้มเกือบเกือบจะจิ้ม oversold นะ และสุดท้ายก็ยิงขึ้นไปต่อ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามันลงมาลงมาชุดนี้นะนี่ถ้ามันลงมาชุดนี้ แล้วเกิดการ rebound ขึ้นไป ถ้าไม่ผ่าน high แต่ถ้าย่อเกิดการย่อแล้วยก low ได้ แบบนี้มันจะกลายเป็นทองคำจะเป็นขาขึ้นรอบใหม่ของ cycle ใหม่ทันทีอ่ะเนี่ยไอเดียภาพใหญ่ประมาณนี้เนาะตอนนี้ day oversold แล้วเทรนใหญ่กำลังเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นเล่นย่อ buy ขึ้นไปได้เปรียบกว่า เออเล่นย่อ buy ขึ้นไปได้เปรียบกว่านะ อันนี้คือภาพของ time frame day ไปดูในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงต้องมาดูว่ามันมีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นหรือยัง ซึ่งตอนนี้หน้างานเนี่ยยังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้น ไอเดียของการกลับตัวขึ้นของ time frame สี่ ชั่วโมงคือยังไง นี่อ่ะเดี๋ยววัดวัดเป้าขาลงชุดนี้ก่อน มันมีเป้าลงของ bear div ตรงนี้เนาะ โดยมีเป้าหมายเป้าหมายถัดไปไกลๆ ก็ถ้ามันเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะ มันจะลงต่อไปหา สามแปดเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นเป้าถัดไปของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย สามแปดเจ็ดศูนย์ ก็คือเป็นแนว สองหกเอ็ดจุดแปด ของ swing bear div ชุดนี้ เนี่ย ชุดนี้ถ้าดีดขึ้นมาดีนี่คือ อาร์ เอส ไอ oversold เห็นไหม สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันลงมาจิ้ม อาร์ เอส ไอ oversold อ่า oversold ก่อนหน้าอยู่ตรงไหน oversold ก่อนหน้าถ้าเราดูจากท่อนนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นี่ แบบนี้คืออะไร แบบนี้คือสัญญาณ oversold ยก low เพราะฉะนั้น ยังไงเอ่ย ยังไงมันจะเด้งขึ้นไปก่อน หนึ่ง รอบของ time frame สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าระยะของมันนะ ให้ดูตรงนี้ high มันอยู่ตรงนี้ high มันอยู่ตรงนี้ oversold อยู่ตรงนี้ ดีดขึ้นมาจน overbought ตรงนี้ ไอเนี้ยคือการเด้ง rebound ตื้น พอเด้ง rebound ตื้นไอการเด้ง rebound ชุดนี้เนี่ยมันควรจะเด้งขึ้นมายังไงก็แล้วแต่ มันจะขึ้นมาจน overbought แล้วอาจจะขึ้นไปแบบเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยเพื่อทำ hidden เพื่อทำ hidden เนี่ย hidden ออกมานี่เพื่ออะไร เด้งเพื่อลงต่อไปหา target ถัดไปที่ สามแปดเจ็ดศูนย์ เพราะนั้นชุดนี้ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ อ่าแต่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ขาขึ้น ยังอยู่ในแค่กรอบของการพักฐานของ time frame สี่ ชั่วโมงนะเนี่ยชนเส้นม่วงตอนนี้ก็ลุ้นลุ้น rebound ขึ้นมา อ่าเป้าหมายไกลเอาเราตีโซนไว้ก่อนเลย เป้าหมายไกลของชุดนี้อยู่ที่ สามแปดเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดศูนย์ เป็นของ time frame สี่ ชั่วโมงนะ สามแปดเจ็ดศูนย์โอเค อ่ะส่วนแนว rebound ตอนนี้อ่ะ เราวัดเป้าซิกแซกหัวขาลงของ time frame สี่ ชั่วโมงก่อนก็คือชุดนี้ นี่ จะมีเป้าลงโอ้โหไกลๆเลยนะสามเจ็ดแปดศูนย์เป้าแรกสามแปดเจ็ดศูนย์นู่นเป้าไกลๆคือสามเจ็ดแปดศูนย์นะอย่าลืมว่า oversold ก่อนหน้ามันอยู่ตรงไหน oversold ก่อนหน้ามันอยู่ตรงนี้นี่นี่เนี่ยสามพันสามร้อยแล้วถ้าเทียบนะสามพันสามร้อยไปหา high เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเท่าไหร่พันเหรียญ ระหว่างขึ้นไปพันเหรียญแม่งลงมาเท่าไหร่ลงมาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบสามคือยังยังย่อไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย เห็นไหมแสดงว่าการย่อชุดนี้ยัง ยัง คือย่อแบบยังไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะคือยังมี room ในการลงที่อีกเยอะเอออย่าลืมว่ามันขึ้นไปมัน อย่าลืมว่ามันขึ้นไประดับร้อยเหรียญนะทีนี้อ่าในส่วนของ time frame สองชั่วโมงเนี่ยแอบกังวลก็คือเฮ้ย time frame สองชั่วโมงเนี่ยก่อนหน้ามัน oversold อาร์ เอส ไอ อยู่ตรงนี้ และปัจจุบันก็มี อาร์ เอส ไอ เห็นไหมมันมีสัญญาณ bull div ซึ่งขึ้นมาจน เอช ทู เนี่ย overbought แล้ว time frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ตอนนี้เนี่ยถ้ามันจะย่อเรามองย่อย่อเพื่ออะไรก่อน เพราะว่าเรายังไม่มีสัญญาณของการกลับตัวลงนะของ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นโผล่มาให้เห็นแล้วดังนั้นเราจะใช้การย่อ buy เพื่อขึ้นต่อไปจน เอช โฟร์ จะ overbought อ่านี่นะอ่ะสอง เอช ทู ประมาณนี้ส่วน เอช วัน ก็มองในรูปแบบเดียวกันก็คือสิ่งมันมีสัญญาณจากท่อนตรงนี้ คือ swing high เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันตรงนี้มันไม่ได้จิ้ม overbought แต่ว่าหน้างานอ่ะมันมันจิ้มแล้วก็มันก็ไหลลง ถ้าไม่ผ่าน high ชุดนี้ โอ้โห แบบนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนกับ time frame สี่ชั่วโมงที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้ว่ามันจะเกิดสัญญาณของ hidden bear แล้วหัว high ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันมีมันมีแนวหัว พี พี ซ้ายเนาะ public participation เนี่ยขึ้นมาชนแนว public หัว พี พี เสร็จแล้วก็เริ่มจะมีอาการย่อเพราะนั้นถ้าไม่ผ่าน high ข้างบนนี้มองเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ แล้วก็เทรนของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็เป็นเทรนขาลงนะเออยังเป็นเทรนขาลงนะ เอช วัน มีเป้าหมายการลงอยู่ที่สองสวิงชุดนี้ นี่ สวิงชุดนี้เนี่ยเห็นไหมแนว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่สอง สามแปดเจ็ดศูนย์ โอ้แสดงว่ามันอาจจะเล่นกับสวิงชุดนี้นะสามแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็หัวสวิงชุดนี้เมื่อวานก็คือฐานเลยเราได้ที่ฐานเลยแถวๆโซนนี้เนาะสามแปดเก้าสามที่เป็นแนว สองหกเอ็ดจุดแปด เป็นแนวต้านแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงหนึ่งช่วง Fibo ก็คือตรงนี้ ไปจนถึงเท่าไหร่ฮะไปจนถึงสามเก้าแปดเจ็ดเนี่ยมันควรจะเด้งมาแค่นี้แล้วไม่ผ่าน high ท่อนนี้ไม่ผ่าน high ท่อนนี้สี่ศูนย์หนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสี่ศูนย์หนึ่งเก้าถ้ามันเบรกได้หมายความว่า day แม่งกลับตัวขึ้นแล้วนะเออเพราะว่าเมื่อวานมันคือ high สูงสุดก็คือสี่ศูนย์หนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นวันนี้ ไปดูที่สิบห้านาที อ่ะดูสามสิบก่อนดูสามสิบก่อนสามสิบกำลังจะ oversold อ่าสามสิบกำลังจะ oversold ซึ่งถ้ามันลงมาจิ้ม oversold แล้วไม่หลุด swing low นี้มันคือ hidden นะ ก็คือตอนเช้ามันจะเป็น hidden ก็คือการก็คือย่อ buy จากตรงนี้แหละเพื่อขึ้นต่อไปหาแนวต้านถัดไป อ่าส่วน time frame สิบห้านาทีตอนนี้สิบห้านาทียังไม่มีการฟอร์มกรอบปรับฐานในการขึ้นมีมีให้เห็นก็แค่ time frame <coughs> time frame เอ่อ เอ่อห้านาทีจากต้นรอบข้างล่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ โลตอนเช้าเลยที่มันเปิดมาเนี่ย ที่มันเปิดมาตอนเช้าเนี่ยตรงนี้เนาะสามเก้าหนึ่งห้าจุดหกเก้า สามเก้าหนึ่งห้าจุดหกเก้า เราจะใช้เป็น แนว stop loss อ่าเราจะใช้เป็นแนว stop loss ส่วนแนวรับตอนนี้ <coughs> ต้องไปดูที่ <coughs> ต้องไปดูที่ เอช วัน เอช วัน เราเห็นอะไรเห็นไหมมันมีเขียวยาว ท่อนนี้มีเขียวท่อนนี้มีเขียวยาวโดนเคลียร์แล้วให้ดูทีละแท่งเทียนนะ แท่งนี้เขียวยาวโดนเคลียร์แล้วแท่งนี้เขียวยาวซึ่งมันลงมาเคลียร์เมื่อเช้าปึ๊กเห็นไหมแล้วก็ดีด ไอ้แท่งเขียวชุดนี้โอเคโดนกลบไปแล้วแล้วเราเจอแท่งเขียวชุดนี้เราก็โดนอะไรโดนเคลียร์มาแล้วเพราะฉะนั้น ถัดไปคือแนวรับโซนล่างอ่าฐานฐานของแท่งเขียวนี่ก็คือตรงนี้ สามเก้าสามสามอ่ะเราจะใช้สามเก้าสามสามเป็นแนวรับถัดไปนะตอนนี้นะ นี่อ่ะขยับไปดูสิบห้านาทีเพื่อทำแผน นี่ ขอบล่างประมาณนี้ขอบล่างประมาณนี้ตอนนี้สิบห้านาทีเนี่ยมี price action ของการกลับตัวลงเพราะฉะนั้นเรามองย่อพักฐานไว้ก่อนโดยมีแนวรับอยู่ที่สามเก้าสามสามอย่าลืมนะกรอบช่วงนี้มันกว้างนะสามเก้าสามสามจนถึง สามเก้าสี่หนึ่ง อ่าสามเก้าสามสามจนถึงสามเก้าสี่หนึ่งเป็นแนวรับสำคัญอ่าเป็นแนวรับสำคัญ อ่าหลุด สามเก้าหนึ่งห้าจุดหกเก้า มองลงต่อไปหา สามแปดเจ็ดศูนย์ ถ้าหลุดสามแปดหลุดหลุดสวิงนี้นะ ท่อนนี้นะ ปากนี่โอ้โหเนี่ยมันจะลงเป็น harmonic pattern ของชุดนี้ทันที อ่าเป้าหมายในการลงของ harmonic ชุดนี้ก็คือที่เห็นไหม สามแปดเจ็ดห้าเออสามแปดเจ็ดห้าอ่าแล้วก็ตรงนี้ล่ะ สามแปดแปดสี่ สามแปดเจ็ดแปดอ่ะผมใช้เป็น ข้างล่างอ่ะขยับไปดูซ้ายมือนิดนึง ขยับไปดูซ้ายมือนิดนึงว่าให้มันสามแปดเจ็ดศูนย์มันมีแนวแนวอะไรที่มันรับไว้อยู่นะนี่สามแปดเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดแปดนี่จุดที่เขาเบรกขึ้นมาเนาะ อ่ะนี่ผมใช้เป็นแนว รับไกลนะสามแปดเจ็ดแปด สามแปดเจ็ดศูนย์เป็นแนวรับไกลส่วนหน้างานตอนนี้เลยก็คือมองตามนี้ อ่ะมองว่ามันจะลงมาหาแถวแถวโซนสามเก้าสามสามจนถึงสามเก้าสี่หนึ่งซึ่งถ้าหากว่า เขาเบรกหัวซ้ายตรงนี้ขึ้นไปได้นี่ผมใช้ตรงนี้แล้วกันเนาะ เบรกหัวซ้ายตรงนี้ขึ้นไปได้มองขึ้นต่อตรงนี้นะ สามเก้าเจ็ดสองจุดศูนย์สี่ สามเก้าเจ็ดสองจุดศูนย์สี่เบรกตรงนี้ขึ้นไปได้มองขึ้นต่อไปหาแนวต้านถัดไป นี่แนวต้านถัดไปก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สาม อ่า สี่ศูนย์ศูนย์สามเป็นแนวต้านเนาะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่โดยแนว stop loss ก็คือตรงนี้ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า สี่ศูนย์หนึ่งเก้าจุดหกหก นี่ แนวต้านชุดนี้ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เอ่อ เมื่อกี้เราวัด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ไงนี่นี่นี่ อ่า สี่สามเก้าแปดเจ็ด อ่ะ ผมใช้ สามเก้าแปดเจ็ด ดีกว่า สามเก้าแปดเจ็ด ตักตีว่า สามเก้าแปดแปด แล้วกัน สามเก้าแปดแปด จนถึง สามเก้าเก้าหก อ่า นี่ กรอบวันนี้ กรอบวันนี้ อ่ะ ใช้ไอเดียนี้ไว้ก่อน มองย่อ buy ขึ้นไปก่อน มองย่อ buy แล้วก็เช็ค เอช วัน oversold คือมันควรจะลงจน เอช วัน oversold นะ ควรจะลงจน เอช วัน oversold เพราะถ้าไม่ oversold เนี่ย แล้วถ้าหลุด สามเก้าหนึ่งหก เนี่ย โอ้โห สามารถลงมาได้ถึงโซนล่างเลยนะ สามแปดเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดแปด เป็นประมาณ โอเค อ่ะ แผนรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะ ผมรับโดยตัวอักษรแป๊บนึงเนาะ อ่ะ สรุปเนาะ สรุปแผนของตัวทองคำสำหรับรอบกลางวันวันนี้นะ ก็เกือบเที่ยงแล้วแหละ ก็อย่างอย่างน้อยก็คือเราได้เราได้หน้า sell ตรงนี้ลงมา แล้วก็ได้หน้า buy จากตรงนี้ขึ้นไปเนาะอ่ะตอนนี้หน้างานก็คือมีโอกาสที่มันจะย่อลงแถวๆโซนนี้เนาะ ตรงนี้เป็นแนวรับ Key Bullish ที่เป็นฐานชุดนี้นะ ตรงนี้เป็นไส้ เพราะนั้นถ้าลงมาเคลียร์ไส้ล่างตรงนี้ได้หลุด สามเก้าหนึ่งห้า มองลงต่อไปหา target ไกลๆของ time frame สี่ชั่วโมงนะ อันนี้คือเป้าลงถัดไปของ เอช โฟร์ นะที่ สามแปดเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดแปด เป็นแนวรับสำคัญ ที่สำคัญคือถ้ามันหลุดสวิงชุดนี้ลงมาด้วยนะ นี่หลุดตรงนี้นะ มีเป้าลงถัดไปของ time frame สิบห้า นาทีก็คือตรงนี้เนี่ยแถวๆ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เห็นไหมที่ สามแปดเจ็ดสี่ ซึ่งเป็นเป้าลงโซนดำอ่าเมื่อวานมันมีชุดขู่ตรงนี้เนาะนี่เนี่ยตรงนี้เรามองเป็นชุดขู่ใช่ไหมที่มันลงมาที่แนวรับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยถ้ามันหลุดตรงนี้แล้วก็หลุด สามแปดเจ็ดศูนย์ อีกโน่นเลยนะ สามแปดสองศูนย์ ไปจนถึง สามเจ็ดแปดศูนย์ นะที่เป็นเป้าถัดไป เป้าถัดไปของทองคำนะ แต่ตอนนี้เรามองถึงการ rebound ขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะ โดยการ rebound คือถ้ามันย่อลงมาตรงนี้ แล้วก็เราเห็น M เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ไปจนถึง เอช วัน ตรงนี้นะ Key bullish ของ เอช วัน คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถย่อ buy ได้ โดยที่ไม่ควรหลุด low ตรงนี้ หลุดตรงนี้ต้องหนีออกไปก่อนนะ หลุดตรงนี้ต้องหนีออกไปก่อน การย่อเรามองถึงการย่อเพื่อไปต่อไปหาเป้าบนที่ สามเก้าแปดแปด จนถึง สามเก้าเก้าหก เป็นแนวต้านของรอบนี้ ซึ่งเป็นหัว พี พี ซ้าย เช็ค bear div ของ time frame สิบห้า นาทีด้วยนะถ้าขึ้นมาตรงนี้พร้อมกับ overbought ของ เอช โฟร์ ไม่ผ่าน high ที่ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า เราใช้การเด้ง sell เพื่อลงต่อไปหาเป้าไกลของ เอช โฟร์ ก็คือตรงนี้แหละ สามแปดเจ็ดศูนย์ สามแปดเจ็ดแปด อ่า ถ้าเบรก สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ขึ้นไปได้ก็ให้เข้าใจไว้เลยว่า เฮ้ย เทรนกำลังจะกลับเปลี่ยนมาเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่แล้วนะ โอเค แผนทองคำรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะ ขอให้โชคดีครับพี่ๆท่านสวัสดีครับ